สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเนมีรถ Ford Ranger รุ่น XL Plus นะคะ ราคาแค่ 752,000 บาทนะคะ มารีวิวนะคะ คันนี้นะคะแต่งได้หล่อมากๆเลยค่ะ กับชุด Wide Body ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแต่งอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้นะคะบอกได้เลยว่าเป็น Wide Body นะคะ ใส่ Wide Body ด้านข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย ติดตั้ง custom เป็นไฟหน้าแบบ Mustang ให้นะคะ พร้อมกับ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ เดินสเต็ปไฟเลี้ยวเหมือนกับไฟด้านบนเลยเนาะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ 160 แรงม้าเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดนั่นเองค่ะ ตัวหนังสือ FORD ค่ะ เป็นสีแดงตัดดำนะคะ คันนี้แต่งแบบสไตล์แบบไม่ต้อง แต่งแบบหล่อแบบเรียบๆเลยค่ะ เจ้า XL Plus คันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นคิ้วที่มากับชุด Wide Body นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะยกหน้า 3 หลัง 3 เลยค่ะ พร้อมกับใส่ เป็นยางนะคะ ขนาด 20 นิ้วค่ะ ซีรีส์ยางก็อยู่ที่ 33 คูณ 12.5 นะคะ R20 นะคะ LT นั่นเองค่ะ เป็นยางออฟลึกขนาด ออฟลึก 44 นั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ มาพร้อมกับไฮไลท์ของกระจกนะคะ อันนี้จะเป็นกระจกนะคะ เป็นกระจกทรงใหม่นะคะ แบบนี้นะคะ พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบนี้เลยนะคะ ให้รถดูหล่อแล้วก็ดูเท่มากๆเลยค่ะ ใส่คิ้วกันสาดให้นะคะ แต่ก็ติดฟิล์มนะคะ คันนี้สีแดงแรงฤทธิ์มากๆเลยค่ะ ราคาเบาๆสบายๆนะคะ แต่งชุดแต่งแบบนี้จัดเต็มได้เหมือนกันนะคะ กับ Ford Ranger XL Plus นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 752,000 บาทนะคะ มาดูด้านท้ายกันค่ะ ด้านท้ายเนี่ย ไฟท้ายค่ะ เป็นไฟท้ายแบบเมกานะคะ เป็นไฟ LED นะคะ พร้อมกับ ด้านท้ายค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นครอบ ฝาท้ายนะคะ เป็น ตัวหนังสือ FORD ค่ะ พร้อมกับใส่สปอยเลอร์ด้านหลังแบบนี้นะคะ ติดตั้งให้พร้อมเลยนะคะ พร้อมกับติดตั้งกันชนท้ายค่ะ เป็นกันชนท้ายเหล็กค่ะ นี่เลย พร้อมห่วงนะคะ ห่วงลากจูงแบบนี้ ค่ะ แล้วก็ยังมีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยนะคะ คันนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูข้างในรถกันบ้างค่ะ ข้างในคันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันค่ะ เดิมทีนะคะจะเป็นเบาะผ้ามาให้นะคะ เนก็ทำการติดตั้งนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเดินด้ายสีแดงเรียบหรูดูดีกันไปเลยค่ะ เป็นราคาที่สุดคุ้มมากๆ มาดูที่จอค่ะ จอคันนี้นะคะ ใส่จอนะคะ เป็นจอทัชสกรีนขนาด 9 นิ้วค่ะ เป็นจอ Android นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตจากมือถือนะคะ ดูหนังฟังเพลง โหลดแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะคะ ลงมาในจอนี้ได้เลยแล้วยังสามารถดูทีวีออนไลน์ได้ด้วยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ คันนี้ให้พวงมาลัยไฟฟ้ามาให้นะคะ อันนี้จะเป็นกุญแจของเขานะคะ เป็นกุญแจรีโมทแบบพับได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ติดตั้งไฟตัดหมอก ปุ่มนี้จะเป็นไฟตัดหมอกค่ะ แล้วก็เปิดไฟ ด้านหน้าให้เป็นปุ่มนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่รับชมอยู่นะคะ อยากได้สีแดงแล้วก็รถแต่งสวยๆ แรงๆ แบบนี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของเนนะคะ ที่ด้านล่างนะคะ 083-982-5161 นะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ